สวัสดีเจ้าพ่อ
มาแล้วสามโตอีแม่ใหญ่
บุย
หักฟดไม่ตีไว้กะบ่ฟังซะแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
จ้า
ทุกคู่ทุกนาม ที่อยู่ในเมืองไทยและต่างประเทศ
จ้า
ได้ฟังแล้วก็ พิจารณาจระซอมให้ดีๆวันนี้วันยักษ์จะลงกินคนหรือคนจะกินยักษ์
<laughs>
<laughs> คนให้หวยก็วุ่นวายกับหวย
จ้า
ไม่เป็นไร เพื่อความสุขของ FC ทำได้ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันคนละแชร์2แชร์3แชร์4แชร์5แชร์
เป็นยัง จ้า
แชร์กันออกไปเยอะๆ
FC บอกบู๊ยคือเสียแจ้ลายแถวว่าสั่น
อ้าวอันนี้บอกไปนี่คือเป็นแนวทางไงเขาสิแซ่เทือหนึ่งสองเทือยังก็ได้อย่างสิได้บ่
อ๋อจ้าจ้า
เราให้บอกให้เป็นแนวทางหรือใครจะกดสัก10แชร์ก็ได้
จ้า
ก็ไม่เป็นไร ทางบุญนำโชคก็น้อมรับ <laughs> วันนี้เป็นวันที่ รับเงินรับทอง
จ้า
อ้าวเลขตัวเลขก็ยังเหมือนเดิมคงเหมือนเดิม
อืมข้องเงิน
ยังเหมือนเดิม
สูตรคำนวณนี่พ่อปล่อยต่องวดนั่นแม่นบ่จ้า
แมนยังเหมือนเดิม
อืม
นั่นแหละ ถ้าเป็นเสถียรทำมือเขาว่ายังเหมือนเดิม
จ้า
นั่นแหละ บนก็วิ่งศูนย์เหมือนเดิม
จ้าพ่อ
คงจะไม่หนี
แม่นบ่พ่อ
ล่างก็คงจะหนึ่งเหมือนเดิม
จ้า
คงจะไม่หนีแต่ก็มีเพิ่มเติมเข้ามา เล็กน้อย
ตัวใดพ่อ
ใจเย็นๆ
เอามา <laughs> เปล่าแล้วเนี่ยนี่โอ้ย
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนยังไม่ได้ครบ8 นาทีเลย
อ๋อโอเค
<laughs>
<laughs> ต้องทำเวลาเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยธรรมดาตัวเราต้องเอาเลย
โอ้
กำหนดกฎเกณฑ์
จ้า
ไม่ต่ำกว่า8 นาทีหรือ10 นาที
จ้าพ่อ
นอกจากนั้นจะขี้คุยขี้โม้ก็ว่าไป
<laughs>
<laughs> ตัวเนาะ
จ้า
แต่แล้วเนี่ยมันก็ได้ คือเลขเฮ็ดไปนี่910นี่
จ้า
มันมีแล้วมันมาแล้วล่ะ
อืม
มันมาแล้ว เลขในสามตัวนี่มันต้องมาให้เห็นนั่นล่ะ
จ้าพ่อ
มันบ่พลาด
อืม
บ่พลาดเลขสามตัวต้องมาให้เห็น แต่คือเน้นนั่นนะคือบนศูนย์ บนนี่ให้ศูนย์
จ้า
วิ่งศูนย์ตัวเดียว แล้วก็ล่างนี่ เป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขเก้านี่ล่ะล่าง
จ้าพ่อ
ที่ฟันไปให้ก็มีอย่าง16กับ97เนาะ
อ๋อแมนจ้าแมน
บาทนี่ ทั้งหลายทั้งปวงแล้วเขาส่งเลขมาเหมือนเก่านี่แต่ว่ามันสิอั้นคือกันบ่บางหม่องนะ
อืม
หรือมันสิอั้นบางหม่องก็บ่จัก
จ้า
จังซี่นะ บาทนี่ก็เลยว่า เลขที่มันอั้นศูนย์มีอะไรมั่งมีศูนย์อะไรมั่งที่มันอั้น ขอปากไทยนี่ได้จะข้าวมื้อนี้
จ้าพ่อ <laughs>
ที่มันอั้นมีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับศูนย์
จ้า
ก็มี02 03 04 05 07
อืม
นี่เลขที่ศูนย์หลักศูนย์เขาอั้น
จ้าพ่อ
เขาอั้นไปแล้ว แต่บัดนี้ เลขมือนี่จังไหนมันก็ออก06พอเขาบ่อั้น
โอ้ <laughs> ออกตัวพ่อเน้นเลยตัวนี้
แม่น
<laughs>
ซุ่มเลขเขาอ่านไปเบิดแล้วซุ่มนั่น
จ้า
แต่มันเว้น06ตัวเดียวมันบ่อ่านมันเป็นหยังจังบ่อ่านเนี่ยมันสุดหลักไปโลดนะ
อ๋อ
เข้าใจบ่
จ้า
นี่ล่ะก็ยังเหมือนเดิมคือเหมือนว่าบนนี่คือ06
จ้าพ่อ
ล่างคือ16
จ้า
นี่ละสองตัวนี่ละ
อืม
อาจบนนี่อาจจะเป็น106
จ้าพ่อ
เลขสามตัวนะ
โอ้
บานนี่ล่างนี่อาจจะเป็น16
จ้า
แค่นี้แหละบ่ไปใส่ดอกเพราะบ่อั้นไง
โอ้ยคือสิคักแท้เนอบัดนี้งวดนี้เนาะทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
มันอั้นบ่ถือตัวเฮาสิซื้อเอา
โอ้แสดงว่ามันเป็นดวงเฮาแล้วจังซี่บ่พ่อ
แมน เพราะว่าบางอันเห็นบ่เฮาสิซื้อ82มันยังอั้น82เห็นบ่
จ้า
ดวงเฮาบ่มี
โอ้
แต่งวดนี้มันข้าม06ไปได้จังไดนี่พ่อยังเงือดอยู่เอา
จ้า
แค่ทีมันสิอั้นไปเบิดตัว02 03 04 05 07ว่าซั่นเอา06 มันคือบ่
อืม
ก็เลยเป็นตาหัวก็แล้วว่าจะซื้อเลข06ตัวเดียวนี่งวดนี่
จ้า
เลขบนนะ
จ้าพ่อ
คือจะบ่ลงล่างดอก
อืม
ลงยาก คันเลขออก06ปั๊บบนนี่ครับมันออกมาตามที่เขาคาดนะเลขล่างมันก็ต้องเป็น16
จ้า
จังสินะ16หรือ61ที่61เขาอ่านบอกต้องว่าสิอ่านอยู่ใน6116นี่
อืมแล้วแต่พื้นที่คือว่าล่ะพ่อ
บอกเพราะว่ามันเป็นเลขนายกเด้
อ๋อโอแม่นแม่นอายุบ่พ่อ
แม่น61ปีแล้วนั่น
อ๋อ
นั่นแหละคือว่า1661นี่ ก็คือแต่ว่ามันเตรียมตัวเสียอันแต่เมื่อวานพุ่นละ
จ้า
แต่ว่าบางพื้นที่เขาเจ้าก็ซื้อได้อยู่หรอก นั่นแหละ และบาดนี้เลขที่เขามาเคยมานั่นที่มันมาตัวหนึ่งนั่นเลขล่างนั่น
จ้าพ่อ
มันมาเลขห้า
งวดนี้ได้หาบ่พ่อ
แม่น
อืม
มันมาเลขห้ากับพอดีมาจับใส่เลข9559ที่พ่อมีอยู่นี่
โอ้เน้นอีกตัวหนึงคือเน้นไป95เนาะพ่อเนาะ
แม่น95
จ้า
นี่แหละ คันที่คันเขาว่ามาหาเอาสมมติว่าในเลขพ่อนี่เนาะมันจะมีหาหยัง95 15 05 05เขาก็อันนะ15เขาอันบ่
จ้า
15ก็ที่อันคือเก่า
อืม
แต่ว่า95นี่มันสิอันบ่เนี่ยเอาเลขมีหาติดหาเนี่ย แต่ลองเบิ่ง นี่ล่ะคันบ่คันตัวใดอันก็บ่คือบ่ซื้อ
จ้า
เพราะว่าเสียเปรียบเขา เอามันอันหลายก็จะซื้องวดนี้งวดหน้าก็จังซื้อจะออกอายังว่ามันนั่นสินะ
จ้าพ่อ
เขาก็ต้องทำใจเบิ่งมันผ่านไปเพราะว่าเลขมันสัญจรหนึ่ง เลขสัญจรไปงวดนี้อยู่สระบุรี
จ้า
งวดหน้ามันก็โค้งไปพุ่นปราจีนบุรี ลงเตลี่
โอ้งวดหน้ากันสัญจรอีกบ่พ่อ
ปราจีนบุรีมันจะโค้งกลับไปพุ่น
โอ้
บ้านมันก็เจ้าที่เขากรุงเทพ ปักหลักกรุงเทพคือเก่านะเขาจะบอก
จ้า
อันแหละที่ข้อมูลมาจังสันจังสิแม่นบ่แม่นดอกนี่พ่อกันยินมาแบบนั้นนะ
จ้าจ้า
จังว่าข่าวเขาก็กองอยู่ดอกก็สิบ่พลาดดอก เป็นซั่นนะ นี่ล่ะ บ่ไปใส่ดอกเลขอยู่เฮ็ดเลขไปนี่ออกไปให้นี่มันถือละ
แม่นบ่พ่อ
บาดนี้ มื้อเช้านี่มื้อคืนนี่สิเว้าความฝันให้ฟัง
จ้าจ้า
ฝันว่า มีพ่ออยู่เทิงเฮือนสองชั้นเนาะ
จ้าพ่อ
พ่อยืนอยู่ เห็นคนสองคนขี่รถน้อยแบบรถ ใส่ถ่านใส่หยังของเด็กน้อยนะ
จ้า
ขี่แล่นแข่งกันอยู่ทางใต้
อืม
บานี่ขี่แลแข่งกันอยู่ใต้มีคนอยู่สองคนบานี่หมอหนึ่งก็ซื้อหน้าวิน หมอหนึ่งซื้อหน่อย
อืม
เอา การเส้นซองตีเส้นซองตีตีไว้จากไหน
ผู้ชายทั้งสองบ่พ่อ
ผู้ชายทั้งสอง
อืมสิบ่ ขี่รถ แข่งกันหรือว่าขี่วนไปวนมาอยู่ทางใต้
บ่แล้วขี่แข่งกันนี่ล่ะขี่ทั้งใต้วันตาพ่ออยู่ทั้งเฮือนชั้นสอง
จ้า
เดี๋ยวลงไปนี่นะเขาอยู่
โอ้
เห็นเขาขี่รถอยู่ข้างใต้นะเขาอยู่ เอามันไปยังคือเอาเลยโดนเล็กหน่อยมาขี่แหลนกันยังจะบอกให้มันอยู่นะ
จ้า
มันจะมวนเขาอ่ะ
อืม
เอาหาไงวะ
<laughs> ตอบได้ฟันน่ะติ
เออ ตอบง่ายพะโล
อืมสิบ่มี
บ่มันสิเป็นเลขอยู่บ่
สิบ่มีหาบ่พ่อผู้ชาย
อย่าไปตีผู้ชายน้ำหาตีเอาจ่อๆอย่าไปตีใครปะนั่น
จั่งใดล่ะพ่อ
คนสองคนอ้าว หน้าวินก็เลขหนึ่งบ่
จ้า
นาก็หนึ่ง
<laughs>
อันหน่อยนี่ก็หนึ่งมันบ่
จ้า
รถน้อยสองคันนี่ก็หนึ่งมันบ่
จ้า
มันมีแต่หนึ่งได้มาร่วมกันนั่น
ห่วย1112
บ่แม่น ผู้ คนสองคนก็เป็นเลขสองใช่ไหม
จ้าจ้า
นาวินกับหน่อยนี่ก็เป็นเลขหนึ่งใช่ไหม
จ้า
รถสองคันคันน้อยๆก็เป็นเลขหนึ่งใช่ไหม
จ้า
ก็เป็น211นี่แหละ
อืม211ติพ่อ
แต่มันขึ้นบนก็เป็น211มันอยู่ข้างล่างมันก็เป็น11
จ้า
มันมีแต่หนึ่งเนาะ
อืม
คนสองคนก็เป็นหนึ่งเพราะบักหน้าวินนี่ก็หนึ่งหน้านี่ก็หนึ่งบักหน่อยนี่ก็หนึ่ง
จ้า
รถสองคันคันหน่อยนี่ก็เป็นหนึ่ง
อืมงามอยู่ดิพ่อ
บัด ฮะ
มักอยู่11นี่งวดนี่
บานี่พ่ออยู่ทางถึงสั้นสองเป็นบ่
จ้า
เลี้ยวลงไปเขาขี่รถอยู่ทางใต้เอา การสมมติว่ามันขึ้นบนมันก็จะเป็น211
จ้า
มันลงล่างมันจะเป็น11แม่นบ่
โอ้
จังซี่นะ
จ้าจ้า
นี่คือความฝันแต่ว่ากะเอาแน่นอนบ่ได้ดอก คือมันฝันขึ้นเลขออกนะขึ้นเลขสิออกนี่แต่ลองเอามา บอกให้ FC ฟังเบิ่งว่าคามัก
จ้าจ้า
คันอยากติดเลขตองไว้บ่ติดเคลื่อนที่แต่ก็มันเป็นตองหรอเด้หลังลายกลางนั่น
แม่นอยู่พ่อ
มันสิเป็น11บ่ จังซี่นะแล้วก็สิเป็น หนึ่งโอ้หนึ่ง คันที่ว่านี่เนาะคันที่ตีมาแบบนี้ก็110099จังซี่แล้วก็เลขตองเนาะ
อืมจ้าพ่อ
มันเป็นจังซี่นะ พ่อก็เลยว่ามัน บ้าลักษณะนี่มันเป็น11นะ นี่เองว่ะแต่มันสิมาที่ตองนะ
จ้า
นั่นแหละก็พิจารณาเบิ่งแต่เลขซุ่มเก่านั่นก็อยู่เก่าบ่ได้ไปไส
จ้า
คือเลขเขาได้ล่างมาตัวเดียวคือเลขหาอันนี้บ่
จ้าพ่อ
เลขหาอันนี้ซื้อว่าคันมีหาคันมันติดหาคันเลขพ่อติดหาคันมี05 15 95จังซี่นะกันนี่บ่
จ้า
มันก็อยู่ในนี้ แล้วว่าเลขซุ่มมันเขาอั้นไปเบิดนั่นอั้นเบิดนั่นละ9779หมู่นี่ก็อั้นเบิดแล้วแต่
จ้า
95มันสิอั้นบ่
อืม
แล้วก็มีนี่ล่ะนี่คือ06นี่ล่ะมันบ่อั้นเลขนี่
<laughs>
แต่เก่าพอได้อยู่ได้แบบนี้
จ้า
พ่อให้เลขไว้4คู่สิบ่ล่ะคือ0 05 06 07บน06 07 05จังซี่เอา มีอยู่4คู่นี่เลข4คู่แล้วเทื่อมันอั้นไป3คู่เหลือคู่นึงเห็นบ่ตอน73เห็นบ่มันบ่อั้นเห็นบ่
จ้าพ่อ
มันทิ่มไปคู่เดียวบ่อั้นมันออก73ทั้งหลังทั้งบนเห็นบ่
อืม
นั่นล่ะคือ คันเขาบ่อั้นนี่ก็แสดงว่าเฮาสิมีโชค
จ้าจ้า
เอ้า กับตัวออกไปแบบนั้นนะ เห็นบ่
จ้า
เอ๋เขาโกเจ้าของแล้วแบบนี้เนาะ
<laughs>
เสียคะแนนเดียว จากไหนบาทนี้ อันเลขรถผ้ามาเมื่อเช้านี่ก็งามงาม
ตัวใดแล้วพ่อ
5519
5519บ่พ่อ
แม่น
อืม
เห็นบ่มันตรงกันเบิดที่เห็นบ่นี่ เขาให้หามามันบ่
จ้า
อยู่นี่ก็มี1กับ9เอานี่เอามี51 9 9มี51 59เอาแต่แค่นี้เห็นบ่
จ้า
บ้านที่เป็นอาหารเป็นตองมันที่อาหารเป็นไปไหนอยู่วะ
โอ้
เห็นบ่ไปไล่ไล่ขยายได้นี่
บ่ว่าเด้พ่อหนูฝันได้55เด้หนูฝันน่ะ
เป็นบ่
จ้า
ว้ายเขามาส่งฮอดบ้านที่เสียนี่
<laughs> อันนี้ก็ความฝันคือกันน่ะล่ะพ่อจักสิแม่นบ่แม่นต้องลุ้นมื้อแลงพุ่นล่ะ
โอ้ พอมาส่งมาไกลเด้มาแต่เพื่อม่วงว่าจะถาม
โอ้รถน่ะบ่พ่อ
แม่นทางห่างกันประมาณ50โล
โอ้
ขี่มาแล้วว่า อัน ยางหนูก็เป็นสีอ่อนๆนอมาเติมให้แน่เพิ่นว่า
จ้า
เติมทั้งหน้าทั้งหลังเด้อเพิ่นว่า
อื
ก็ได้เรียนเขามาเติมลมนะขั้นแรก เพราะว่าเติมลมว่าปลายางยังกะยาเขามาขั้นแรกมันเป็นหล่นนะ
จ้าพ่อ
นี่ล่ะลองฟังที่สังเกตเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่า มันเป็นลักษณะจังไดแบบนี้เอาที่ผ้าโศกมาหรือที่ผ้าหยังมาให้นะครับบอก
ผ้าโศกกันล่ะพ่อ
เอาตัว มันมาแต่ไกลก็เนาะ50 กิโลเนาะ
จ้า
เป็นหยังห่านมีบักเมืองบนบักหลายเท่าไรห่านยังบ่แวะเติมบ่
แมนอยู่พ่อ
มันยังเรียนเขามาบ้านในบ้านหมู่บ้านที่มาเติมร่มน้ำนะ
จ้า
นี่แหละก็จังกนาแปลอยู่นะ
อืม
อะไรวะ แต่ว่าก็สิซื้อบ่ซื้อหลายตัวดอกสิซื้อ16คันอันก็สิบ่ซื้อก็สิซื้อ06เนี่ยบ่อัน
จ้าพ่อ
06 97นี่ก็อันไปแล้ว อัน95นี่สงสัยว่าสิอันนั่นล่ะนี่บ่อยู่ดอกนั่นประจำ
แมนอยู่พ่อ
เห็นบ่ที่เพิ่นอันมา904เพิ่นก็อัน902เพิ่นก็อัน903เพิ่นก็อัน
จ้า
905เพิ่นก็อันอ่ะ เอ๊ะจังได๋นี่07นี่107ที่พ่อลงไปนี่ก็อันอยู่บ่นี่
โอ้
นี่เหลือ106นี่คู่เดียวนี่ที่บ่อันนี่ กับ706นี่106กับ706นี่บ่อัน
จ้า
เอานี่ละ ซาวคูณซาว
น่า
คือบ่ต้องซื้อหลายนะมันอันเข้าบ่ซื้อเอาซื้อมันตัวบ่อัน
พ่อได้ลุ้นเนาะ จ้าพ่อ
จบ จังซี่นะอันดวงเฮามีจะได้เฮาก็ได้ จังซี่นะ ลองเบิ่ง อันไผซื้อได้ก็ซื้อเบิ่งนี่95ก็ซื้อเบิ่งเพราะว่ามันเรียกเขามาหา15 05 95นี่พอมันสิอันเบิดนะก็ลองอันมองในบ่ซื้อก็มองในบ่อันก็ซื้อไว้เบิ่งนะ
จ้าจ้า
บ่ได้ฟังอย่าเรียนหลายเลขไทยมันบ่เป็นตาเรียนดอกมันอันหลาย
แมนอยู่พ่อ
อัน80ตัวบ่ได้เฮา20ตัวหนึ่งมื้อสิถือเนาะ
<laughs>
โทษไป
จ้า
จังซี่นะ อะไรทั้งหลายทั้งปวงก็ฮอดอะไรที่มาที่ก็ได้
จ้าพ่อ
อวยพรให้ก่อน มื้อนี้มื้อโชคมื้อลาภ FC ก็พิจารณาเบิ่ง มักตัวใดก็จับ ตัวใดบ่มักก็อย่าไปจับมันผลตัวใดอันก็อย่าไปซื้อ ซื้อตัวมันบ่อัน นั่นล่ะขอให้โชคมันมาลำๆรวยๆเงินไหลกองทองไหลเข้า มีเงินมีทองใส่กันมื้อแลง บ่อึดบ่หิวมีแต่รวยแต่รวย
จ้าพ่อขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้า
ครับสวัสดีครับโศกโศกครับ
สว ค่ะ